อัลลอฮุมมะวะมาดออุฟะอันฮูรอยี วะกอซุรออันฮูอามาลี วะลัมตะบลุกฮูนียะตีวะอุมนียะติ มินค็อยริน วะอะดะตะฮูอะฮะดัมมินอิบาดิกะ เอาค็อยรินอันตะมุอตีฮิ อะฮะดัมมินคอลกิกะ ฟะอินนีอัรฆบุอิลัยกะฟีฮิ อัสอะลุกะอียาฮูยาร็อบบัลอาลามีน อัลลอฮุมมะญะอัลนาฮาดีนามุฮตะดีนา ฆอยรอฎอลลีนาวะลามุดิลลีนา เนี่ย อัลลอฮุมมะญะอัลนาฮาดีนมุฮตะดีนฆอยรอฎอลลีนวะลามุดิลลีน ฮารบัลลิอะดาอิกะ ซิลมันลิเอาลิยาอิกะ นุฮิบบุบิฮุบบิกันนาสะ วะนุอาดีบิอาดาวะติกะ มันคอลาฟะกะ มินคอลกิกะ อัลลอฮุมมะฮาซัดดุอาอู วะอะลัยกัลอิญาบะตุ วะฮาซัจจุฮดุ วะอะลัยกะตุคลานู อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม อัลลอฮุมมะซัลฮับลิชชะดีด วัลอัมริรรอชีด อัสอะลุกัลอัมนาโออัลลอฮ์ฉันร้องขอต่อทานให้ได้รับความปลอดภัย เยามัลวาอีด ในวันแห่งการสัญญาในการตอบแทนวันอาคิเราะห์ วันญันนะตะเยามัลคุลูด และให้ได้รับสวรรค์ในวันที่ถาวรคือวันกิยามะห์ มาอัลมุกอรรอบีนได้อยู่พร้อมกับบรรดาคนที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ อัชชูฮูดี วัรรุกะอิสสุญูดี วัลมุวัฟฟีนะละกะบิลอูฮูดี อินนะกะรอฮีมุน วะดูดุนอินนะกะรอฮีมุนวะดูด วะอันตะตัฟอะลูมาตุรีด ซุบฮานะมันอิตตะซอฟาบิลอิซซิ วะกอลาบิฮิ ซุบฮานัลลซี ลาบิซันมัจดะ วะตะกัรรอมาบิฮิ ซุบฮานะมันลายัมบะฮิตตัสบีฮุ อิลลาละฮู ซุบฮานะซิลฟัฎลิ วันนิอามี ซุบฮานะซิลกุดเราะติวัลกิรอม ซุบฮานัลลซีอะฮซอกุลลชัยอิน บิอิลมิฮิ อัลลอฮุมมะญะอัลลีนูรอนฟีกอนบีโออัลลอฮ์จงทำให้นูรเกิดขึ้นในใจของฉันโดยเถิด เอาตอนท้ายเสียซ้ำยาวเร่ง <laughs> พี่น้องว่า ตอนโน้นซ้ำไม่ไหวเหลือแต่พี่น้องเลย อัลลอฮุมมะญะอัลลีนูรอนฟีกอลบีวะนูรอนฟีกอบรีโอ้อัลลอฮ์ให้มีนูรกันตอนอยู่ในโบ อย่ามืดนะที่คลำห่มจะไม่พบเลย เอ๊ะกูโบเปรียบเสมือนบานเลยพี่น้องอ่ะไม่เชื่อถามคนแก่เลยแต่ค่อยดับ1 ชั่วโมงแต่ไม่จุดเทียนนั่นไม่ฮันนน เนี่ย บวกไม่ถูกนะ แต่กูโบมืดล่ะพี่น้อง มันเขาวางเวงเลือดที่บ้านเรา กะข้อตะเกียงมังเลยนะนูดให้แสงสว่าง แล้วกะวานูรอนฟีซัมอีแล้วก็ให้ได้รับนูรเหล่านี่หูของเราเวลาฟังเวลาได้ยินเนี่ย ถ้าพอหูที่มีนูรนี่จะได้ฟังสิ่งที่ดีๆ ที่ถูกต้องตามหลักการศาสนา วานูรอนฟีบาซอรีและให้เกิดนูรในสายตาพี่น้องแสดงว่าเมื่อสายตามีนูรที่อัลลอฮ์บรรจุนี่ ตาของเราจะได้มองในสิ่งที่ดี วานูรอนฟีชะรี ชะรีนี่คือเส้นขนตุกขนตุกเส้นไม่ฟังว่า ให้มีนูรวานูรอนฟีบาชารี บาชานี่ผิวหนังของฉันใครมีนูร วานูรอนฟีละมี เนื้อใครมีนูร วานูรอนฟีดามีและกะดามีเลือดของฉันใครมีนูร วานูรอนฟีอิซอมีและกระดูกของฉันตุกคอตุกกระดูกใครมีนูร วานูรอมมิมบัยนียาไดยาและให้เกิดนูรัศมีสีแสงในตอน ด้านหน้าของฉัน วานูรอนมิลคอนฟีด้านหลังกายมีนูรวานูรอนไอยามีนีด้านขวากายมีนูร วานูรอนอังชีมาลีด้านซ้ายกายมีนูร วานูรอนมิงเฝ้ากีและข้างบนหลาพี่น้องกายมีนูร วานูรอนมินตะตีด้านล่างกายมีนูร เอ๊ะไปวันกิยามะห์ตาตวนรับตัวอานี้พี่น้องไปสว่างสวยไปเลย เบือขวาก็ยังซ้ายก็ยังบนก็ยังล่างก็ยัง อัลลอฮุมะซิดานีนูรอนอูอัลลอฮ์จงเพิ่มนูรให้แก่ฉันโดยเถิด นูรยังเหลือก็ดีนบีขอให้เพิ่มเลย วะตีนีนูรอนและจงให้ฉันเนี่ยให้นูรเข้ามาเลย วะซิมลีนูรอนและนูรของฉันให้มันยิ่งใหญ่ให้มันเบอร์ซ่าเข้าไปเลย วะญะอัลลีนูรอนบิเราะห์มะติกะยาอัรฮะมัรรอฮิมีน นั่นเลยพี่น้องแต่ผมว่านั้นนึ่งเที่ยวอย่างนั้น <laughs> กันนั่งอัลลอฮุมมะอยู่นี่นี่เพื่อนก็ตัดนูไปแล้ว นะ แต่ว่าซุโบเซ็ตแค่ไปดอกทุเรียนนี่ไม่ทันพี่น้องนี่ <laughs> ป้าทางนี้เราเละไปอ่านคนเรียนเราเละนะ ไม่ทันโบนูเนี่ย แต่ทางนั้นและทางนี้พี่น้องนบีอ่านไม่เคยละทิ้ง ที่น่าคิดแล้วฟาร์มไม้ที่ผมเลือกแปลให้บางช่วงบางตอนนั่นนะ ก็เป็นฟาร์มไม้ที่ดีๆมาก เนี่ย ถึงเพราะฉะนั้น เนี่ย นี่ถ้าว่านัวมันต้องขัดตัวเติบๆนะใส่บารีให้มันฉับๆทำเป็นสติ๊กเกอร์เป็นแผ่นกับปนูแล้วนะรูเหนียวท้ายกระสานมา นั่นแหละนะแล้วก็แปะติดเอาไว้นะพอได้มั่ง ถ้าว่าเอามาเปิดในหนังสือนี้นี่ก็เบิดตัวก็ตัดติดหมดนะพี่น้องนะเลยก็ไม่ค่อยชัดนะต้องไปทำไหม อัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลุกะ รอห์มะตันมิลอินดิกะ โอ้อัลลอฮ์ฉันร้องขอรอห์มัตความเมตตา นะที่ยังที่ทานนี้ ร้องขอรอห์มัต ความเมตตาจากอัลลอฮ์นี้ ตะดีบิฮากอลบี ความเมตตานี่หนึ่งมันคือทานขอให้ทานจงให้จิตใจของฉันนี้ ได้รับทางนำ เนาะดุอานี่คือให้พอรู้ฟังน้อยๆพี่น้องว่าเลี้ยงไอ้ไรปะนั่นแหละ โรโยโดเมเมโตก็นมมาแหละแต่รู้ว่าก็ว่าตาดีตาดีฮิดายัตนั่นแหละเนาะ ภาษาเราคนบ้านๆนี่เนาะ แต่นักเรียนได้แล้วเนาะได้ให้มันละเอียด ไอ้นี่ว่าตาดีบิฮากอลบีหมายความว่าให้อัลลอฮ์จงให้หัวใจของฉันได้รับทางนำฮิดายัต ด้วยกับสาเหตุรอห์มัตนี้ ที่ข้อนี้ ข้าใจได้ฮิดายัตทางน้ำเลวล่ะพี่น้อง อังก็โตมือหูตาตีนก็มัน ผ่านหมดนั่นแหละ เนี่ย ข้าใจไปเร็วนั่นเนาะ เนี่ยเหมือนพี่น้องมาฟังการ สอนการเรียนวันจันทร์นี่พี่น้องใจเรามาก่อนล่ะ ตีนที่หลังดอกนอสตาร์ทรถนี่ที่หลังใจนั้นมาแล้วมาเลยตี8ตี9หัวเช้าดูโอ้วันนี้วันจันทร์ เดี๋ยวชานกันนั่นแก็บหัวที่แกงปลาหุงข้าววันจันทร์ได้มานี่ใจมาแล้วพี่น้อง ใจมาแล้ว แต่ถ้าใจไม่มานี่ครับเราเหมือนกัน แล้วว่าตาจะมาอูบิฮาชัมลี และข้าขอให้ทานนี้ไม่ฟามว่าด้วยกับรอห์มัตนี้และ น่าได้รวบรวมบุคลิกภาพที่ดีๆนะของฉันนี้ ให้เกิดขึ้นที่ฉัน วาตาลุมมูบิฮาชาอาซี วาตารุดดูบิฮาอัลฟาตีอุลฟาตี วาตุสลิฮูบิฮาดีนี วาตะฟาซูบิฮาโกอีบี วาตุสลิฮูบิฮาดีนีอันนี้หมายความว่าให้ศาสนาของฉัน โอ้ให้ท่านปรับปรุงอิสลามให้ดีขึ้นโดยเถิด วะตาฟาซูบิฮากออีบีของที่กอเอฟกอเอฟนั้นให้พระองค์ช่วยรักษากันและอัลลอฮ์ ของกอเอฟของฉันล่ะของที่อยู่ไกลมือไกลหูไกลตาไกลตีน ไปจากฉันนั่นแต่เป็นของฉันอย่าอัลลอฮ์รักษากันและอะไรมั่งพี่น้อง ทุเรียน สโต กอเอฟอยู่บนควนเนาะพี่น้อง เรื่องเราคว้าก็พอเราลบกินข้าวเที่ยงหามันเสียบางเสีย แต่ถ้าอยากกินในดุอานีบอกกับอัลลอฮ์ว่าวะตาฟาซูบิฮากออีบีอัลลอฮ์รักษาให้กันฉันลบแหละ น่าว่าตุนแรงสักอิดมึงพี่น้อง ถึงฟ้าการล่อเล่ไม่รู้อยากกินไหม ดุอาควักเล่เนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจนะอันนี้ก็เรียกเราทำไปตามซาบับเลยเนาะนะไอเราคว้าคว้าเละแต่ว่า ดุอาจากอัลลอฮ์ให้ปกป้อง เรามันจิตใจโบเรามันไม่ถึง แต่โบนูจริงๆมันสัตว์ตั้งวันนั้นเลยครับ ไม่เล่ ที่พี่น้องไปมากะรุ่นสมัยก่อนนู่นแหละ รุ่นที่ว่ายังขี่หน้าที่ขอนี่ก็มัดอัน นายขับรถหยิกโซละไม่ความปิดตูร้านหมดนั่นแหละ มั่งนี่ป้าไข่เพลาเสลพี่น้องก็มัดเลี้ยวอย่างใกล้มัวกันอยู่เลย ถ้าไม่เชื่อพี่น้องไปเล่เล่ บัวเราเนี่ยนะวะนะปฏิเมืองไทยนะวะ คนนู้นทำทายไปมายังบัวเรากัดเสือปักเดียว นะพอเคก็มัดก็ไม่บอกกับวันนี้นี่บัวเรากัดเสือปักเดียวหมายความว่า อันนู้นก็ปิดร้านไม่ลงเหมือนกันได้กลางเรานะบัวมันเพเรา และก่อนบัวเราเพมันพี่น้องเลือกขี้หน้าที่ก็มัดปิดตู้โครมไม่ความหรือตู้ไม่ปิดกันไปแล้ว เราก็อยู่เดยเนาะก็จ้ารันไปเฉลี่ยก็หาไปมายังกัน นะสมัยก่อนทางการก็ช่วยกับรถหยิกหมด บางนี้ก็ไม่เลวนะของเคยของมันกันเลยเนี่ยมันก็น่าเสียดายกันเนาะมันก็หมดไป นะมันก็เริ่มหมดไป วะตัรฟาอูบิฮาชาฮิดี วะตุซักกีบิฮาอามาลี วะตุบัยยิดูบิฮาวะจฮี จงทำให้ฐานขอให้ฐานจงทำให้ใบหน้าของฉันนี่สว่างไสว มีนูรในวันอาคิเราะห์ วะตุลฮิมูนีบิฮารุชดี วะตากอดีลี วะตากอดีลีบิฮาฮายาตี แล้วให้ท่านจงโกโด สนองฮายัตของฉันโดยเถิด วะตะซีมูนีบิฮามิงกุลลีซูอินขอให้ท่านจงปกป้องฉันนี้ ให้ปลอดภัยมิงกุลลีซูนะมิงกุลลีซูอินจากความชั่วความเลวสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีที่ฉันไม่ชอบทวนเด้อ อย่าให้มาเข้าแก่ เนี่ย พี่น้องว่าบางคนว่ามันได้สักที่ของที่บ้าๆมาปกว่าเราพี่ <laughs> บางคนว่าเรียกภาษาบ้านๆนั่นเนาะไอ้ที่ดีๆนั้นไม่ค่อยมาพบไอ้อะไรที่ว่า แล้วมาจนกับจานทางเพนะเนี่ยพี่น้องว่า ดูอันนี้แล้วพี่น้องยาอัลลอฮ์วะตะซีมูนีบิฮามิงกุลลิซูนะของที่ไม่ดีให้ห่างไกลไป อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอีมานันคอลิซอน โอ้อัลลอฮ์ฉันร้องขออีมันที่บริสุทธิ์ ยูบาชิรุกอลบี ให้ได้รับแก่จิตใจของฉันเนี่ย วะอัสอาลุกายากีนันซอดีกอนและฉันร้องขอต่อท่านให้ได้รับความยากินที่ซอดิก ที่สัจจะจริง ฮัตตาอะลามะอันนะฮู ลายูซีบานี อิลลามากะตาบะตาฮูอะลัยยา นะจนกระทั่งว่าฉันได้ยึดมั่นแน่นแฟ้นในใจว่าไม่มีสิ่งใดประสบแก่ฉันอิลลามากะตาบะตาฮูอะลัยยายกเว้นสิ่งที่พระองค์บันทึกไว้หมดแล้ว เนี่ย วะเรดอบิมากอซัมตาฮูลีเลกาให้ ท่านประทานความเรโด เนาะในสิ่งที่ นะท่านได้แบ่งเอาไว้แล้วให้ฉัน นี่ทวนแบ่งทวนคิดว่าหมดแล้วพี่น้องเราอุสโฮไปดอก อาดัดของมนุษย์เราอุสโฮเราปล้ำไปดอกนะเราค่ายผักค่ายปลาค่ายหญ้าตัดยงตัดยางทำมาหากินนี่เขาเรียกอุสโฮดอง ทำไปตามหน้าที่นั่นพี่น้องแต่จริงๆได้เท่าใดอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว ปลูกไปพี่น้องนะสักกี่ต้นสมมติทุเรียนก็ได้ร้อยต้นพันต้นหมื่นต้น แต่ว่าได้เท่าใดปีนี้พี่น้องนั่นแหละพอตัดปั๊บเสร็จแล้วปุ๊บได้มาแล้วนั่นแหละแสดงว่าอัลลอฮ์กำหนดตั้งแต่อาซาลี แต่อาดัดนั้นถ้าปลูกสองต้นนี่อาดัดนั่นเนาะมันได้มากกว่าหนึ่งต้นเลยฮะ นั่นแหละนะถ้าปลูก10นะมันก็ได้มากกว่า5ต้นนะปลูก100ต้นได้มากกว่า10ต้นอันนี้เขาเรียกฮุกุมอาดัด ทุกบางปีอัลลอฮ์ทำให้พิษอาดัดไปน้องปลูก10ต้นนี่ได้เงินแสนเหลือว่าผู้ปลูก100ต้นลาว ได้ละ100ต้นนั้นเบื่อลิ้นเสียหมดติดอยู่3ต้น <laughs> ก็ยัง นะ หาต้นอย่าปลูก100ต้นหันปลูกละ2ต้นโพ เอาไปตามอาดัดเลยฮะ เดี๋ยวว่าปนั้นไม่ปักปลูกมากเลย กอลัลมุศอนนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา และอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอีมานันซอดิกอนวายากีนันไลซะบะดะฮูกุฟรุน ขอให้อัลลอฮ์ประทานความอีมันยากินแล้วก็ไม่มีคำว่ากูฟรเกิดขึ้นในใจของเรา และง่ายๆว่าอย่าให้จบชีวิตอยู่ในสภาพมุรตัดนะเป็นกูฟร วะอัสอะลุกะเราะห์มะตันอานาลูบิฮาชะรอฟะกะรอมาติกาฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ เนี่ยให้ได้รับความประเสริฐ ทางดุนยาทางอาคิเราะห์ อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะศอบรออินดัลกอฎออี ก็ให้มีความซอบา ตอนที่อัลลอฮ์กำหนดสิ่งต่างๆมาให้ วัลฟาวซะอินดัลลิกออีและให้ได้รับความสำเร็จ ตอนที่พบกับอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์ วะมะนาซิลัชชูฮาดาอีให้ได้ตำแหน่ง บรรดาตำแหน่งของโบตายชาฮิดฟีซาบีลิลลาห์ วะอิชะสุอาดาและให้ใช้ชีวิต แบบอย่างเช่นเชกเช่นผู้ที่ ได้รับความสะอาดะห์ปะตุวะห์ความสำเร็จเป็นที่รักของอัลลอฮ์ วันนัสรออะลัลอาดาอีให้ได้รับการช่วยเหลือเหนือบรรดาศัตรูทั้งหลาย วะมุรอฟะกอตัลอัมบิยาอีและก็ให้ได้มุรอฟะกอ เป็นเพื่อนรัก อยู่ใกล้ชิดต่อเหล่าบรรดานบี ในวันอาคิเราะห์ อัลลอฮุมะอุงซิลุบิกะฮายาตีโอ้อัลลอฮ์ ฉันทุ่มเทฮายัตของฉันไปยังทานวันนั้นแหละ วะอินดออูฟะ รอยีถึงแม้รอยีนี้เขาเรียกความคิดเห็นของฉันทัศนะความคิดเห็นอ่อนแอก็ตาม วะกอสุรออามาลีแล้วอามานของฉันการกระทำของฉัน ก็สุรนิสันก็เรียกว่าบกพร่องไม่สมบูรณ์ก็ตาม วัฟตะกอรตุอิลารอห์มาติกะ แต่ข้าฉันยังฮายัต ต้องการต่อความเมตตาของท่าน ฟะอัสอาลูกาฉันร้องขอต่อท่านยากอดียัลอุมูรโอ้อัลลอฮ์ผู้ซึ่งกอโดกำหนดทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง วยาชาฟิยัสซูดูรโอ้อัลลอฮ์ผู้ซึ่งทำให้ซูดูร หัวอกคือจิตใจนี้หายจากสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีที่แอบแฝงอยู่ กามาตุจีรุบัยนัลบูฮูรีอันตุจีรอนีมินอาซาบิสซะอีร นะนี่ขอให้ปลอดภัยจากนรกซะอีร นี่ วะมิงฟิตนะตินกูบูรนะให้ปลอดภัยจากฟิตนะของ กูโบวะมินดะวะติสซูบูรเนี่ย